หลายๆท่านคงยังไม่ทราบว่าไข่แยกขนาดกันใช้อะไรเป็นเกณฑ์ ผมก็จะมาเผยคำตอบให้ได้ทราบกันนะครับว่า ขนาดของไข่เขาใช้อะไรมาแบ่งแยก ที่ให้ออกมาเป็นไซส์ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขนาดของไข่ไก่ถูกกำหนดไว้โดยน้ำหนักของตัวไข่เองซึ่ง มีมาตรฐานที่กำหนดอยู่นะครับ แล้วผมก็เอาขึ้นจอให้ได้ชมกันอยู่ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าเครื่องคัดไข่ทำงานยังไงและมันแบ่งขนาดของไข่ไก่ออกมาได้ยังไง เดี๋ยวเราตามมาชมกันครับ อันดับแรก เราก็นำไข่ที่เราเตรียมไว้มาชั่งน้ำหนัก และทำการจดบันทึกลงไปบนฟองไข่ เมื่อทำการชั่งเสร็จแล้ว เราก็นำไข่มาวางลงบนเครื่องคัดไข่ดูนะครับ ไข่ไก่ จะตกลงในช่อง ที่เป็นเบอร์ของตัวเอง ซึ่งมีการปรับเซตน้ำหนักเครื่องเอาไว้ให้ตรงตามเบอร์ในแต่ละฟอง ต่างกันหรือยังครับเรื่องขนาดของไข่ไก่ครับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็หวังไว้ว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ในการเลือกซื้อไข่ไก่ และในโอกาสหน้าถ้าเป็นไปได้ผมจะหาคลิป ที่มีประโยชน์มาทำให้ดูกันอีกนะครับ